สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้สวนอินทผลัมกุญชรนะครับ อินนายช่างนะครับตำบลลานบาอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้วันเสาร์นะครับพายุเข้านะครับ พายุโอลีนนะครับ ชื่อยากอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับนายช่างพรชัยกุญชรนะครับก็ได้พามาชม ต้นอินทผลัมนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูต้นนี้สักหน่อยนะครับ ต้นนี้อายุ5ปีเต็มนะครับเมื่อปีกายนี้ตอนออกลูกนะครับ ก็ เจอนะครับ เจอด้วง ด้วงแรดนะครับเข้าไปที่ยอดนะครับ เข้าไปที่ยอดนะครับแล้วก็รักษาไม่ทัน ก็คือด้วงแรด รักษาได้นะครับแต่ว่า พอเราเอาด้วงออกมาแล้วเชื้อรามันไปลงตรงยอดนะครับทำให้ ตอนแรกก็นึกว่าเป็น ด้วงกินนะครับด้วงกินโคนมันก็เลยให้คนงาน ดูที่โคนก็ไม่มีนะครับกลับกลายเป็นเชื้อราลงจากยอดนะครับ ยอดลงมาที่โคนนะครับ ต้นนี้นะครับ ช็อกไปครึ่งต้นนะครับช็อกไปครึ่ง นะครับใบนี้เสียหายไปด้านนี้นะครับใบนี้เสียหายไป ครึ่งนึงละนะครับตอนแรกก็นึกว่าจะไม่รอดละนะครับ ก็เลยใช้ เคมีรักษาคือใช้พวก ยาฆ่าเชื้อรานะครับ สาดเข้าไปในยอดแล้วก็ลำต้นนะครับ รอบต้นฉีดทุก2วันนะครับทุก 2-3 วันฉีดทีฉีดทีนะครับ ตอนนี้ก็ฟื้นมาละนะครับฟื้นมาแล้วก็เริ่มแทงยอดใหม่ละแล้วก็ใบ ต่างๆเขาก็ไม่เสียหายละนะครับเริ่มไม่แห้งนะครับใบไม่แห้งนะครับฟื้นขึ้นมานะครับ สังเกตที่ดูที่ยอดใหม่นะครับที่เขาแทงมานะครับ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นด้วงนะครับเป็นด้วงไฟนะครับที่เจาะโคนต้น กลับกลายไม่ใช่นะครับ กลับกลายไม่ใช่นะครับ ช่วงนี้ก็เกษตรกรต้องหมั่นดูแลรักษานะครับ แล้วก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับ แล้ว หน้าฝนนะครับควร ฉีดยากันเชื้อราไปด้วยนะครับ ฉีดยากันเชื้อราไปด้วย แล้วก็หมั่นดู ด้วงไปด้วยนะครับ แต่ก่อนใบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แห้งไปครึ่งต้นเลยนะครับ แห้งไปครึ่งต้นเลยใบก็จะแห้งเหลืองไป แต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นละนะครับ แล้วก็ใบเริ่มไม่แห้งละส่วนใบแห้งที่ผมตัดออกไปละเห็น ท่านจะสังเกตนะครับที่ตัดออกนะครับเห็นไหมครับ ฝั่งนี้นะครับแห้งหมดเลยครับนะ แห้งหมดเลย ครับ ตอนนั้นก็ผลผลิตต้นนี้ก็เสียหาย นะครับ ออกมาได้ก็เสียหายนะครับ อีกอย่างนะครับ ก็คือ ดูต้นนั้นนะครับ ดูใต้โคนนะครับ ใต้โคนนี้ อันนี้เจอด้วงนะครับ เจอด้วงไฟนะครับ ตอนนี้ก็รักษาหายแล้วครับ เห็นขาวๆนะครับ รากเขาเริ่มแทงมาละนะครับ เดี๋ยว จะเอาทรายเข้าไปนะครับ เอาทรายเข้าไปกลบที่โคนต้นนะครับ เราก็ต้องการป้องกันเชื้อราไปด้วยนะครับพอเราเปิดแผลก็ออกมาแล้วนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับต้นนี้ก็ ด้วงนะครับท่านจะเห็นนะครับ ท่านจะเห็นว่านะครับเนี่ยนะครับ โคนลำต้นนี้เสียหายนะครับ เป็นโพรงเลยนะครับนะฮะ ตอนนี้รักษาหายละนะครับ แล้วก็ รากเขาเริ่มงอกมาละนะผมก็เอาทรายนะครับ เอาทรายแม่น้ำเนี่ยครับกลบเข้าไป นะครับ เพื่อให้รากเขา รีบเร่งออกมานะครับ จะได้ประสานแผลนะครับ แล้วโคนรอบโคนต้นก็ฉีดยากันเชื้อราไปด้วยนะครับ ต้นนี้ก็หลายจานเหมือนกันครับ พอเข้ามา แล้ว ก็เกิดความเสียหายตอนผลผลิต กำลังแก่นะครับ เจอด้วงไป ลูกก็ไม่สมบูรณ์นะครับ วันนี้ก็เลยเดินตรวจสวนหน่อยนะครับ แล้วผมก็จะ ข้างล่างนะครับ ผมจะเอาเยื่อมันออกประมาณสัก50 เซน นะครับถ้ามันผุก็จะเอาออกนะครับ เอาออกแล้วก็จะเอาทรายสาดไป พอทรายสาดเสร็จรากเขาก็จะ งอกมาใต้ลำโคนนะครับ ตอนนี้น้ำก็ เต็มร่องนะครับ เต็มร่องทุกร่องนะครับ อันนั้นก็ยังไม่ได้ตอนนะครับ เดี๋ยวรอฝนหายสักนิดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูชุดเล็กนะครับ ชุดเล็กนี้3 ปีนี้ ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ 2-3 ปีเนี้ยด้วงไฟเขาจะ เจาะลำโคน ต้นนะครับ ก็เกษตรกรบางท่านก็ สามารถนะครับนำทรายนะครับนำทรายเข้ามากบโคนต้นแล้วก็สาดเข้าไปในกาบใบของเขานะครับ เดี๋ยวหมด ฝนนี้เดี๋ยว ก็จะให้คนงานครับ เอาทรายนะครับทรายแม่น้ำนะครับ มาโรยรอบโคนต้น ตอนนี้ผมบำรุงด้วย ขี้ไก่แกบนะครับขี้ไก่แกบไปก่อนนะครับ ขี้ไก่แกบไปก่อน หลังจากตัดผลผลิต เดี๋ยวหมดฝนก็ต้องฉีดยากันเชื้อรานะครับ รอบโคนต้นเขานะครับ รอบโคนต้นเขาอีก อันนี้หน่อยังไม่ได้ตอนนะครับ เดี๋ยวรอหมดฝนค่อยตอนนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะคุณแม่ก็จะปลูกผัก ตามร่อง นะครับ ละนะครับน้ำก็ ปิ่มๆอยู่ขนาดนี้ครับ ระดับน้ำก็เอาไว้ขนาดนี้พอนะครับ อย่าให้ท่วมนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ มาดูวิธีการป้องกันนะครับ ป้องกันรักษานะครับเชื้อรานะครับแล้วก็ป้องกันด้วงนะครับ ของสวนอินทผลัมกุญชรนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับสวัสดีครับ